นิพพานาหลวงตาสอนพี่น้องทั้งหลายไม่ได้หวังเอาอะไรนะ สอนด้วยความเมตตาล้วนๆอย่างช่วยโลกสงสารนี่ก็เหมือนกันเราไม่เคยหวังอะไรในโลกในสงสารเราพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วการปฏิบัติมาความดีเห็นประจักษ์อย่างนี้แล้วเป็นยังไงหรือว่าหลวงตาบัวโอ้อวดเหรือบาปมีบุญมีหรือไม่มีหลวงตาบัวมาสอนไว้นี่ถอดออกมาจากหัวใจนะมาสอนนะถ้าไม่มีเอามาสอนได้อย่างไงบาปมีเราก็เคยมีแล้วบาปเวลามันเผาหัวใจแล้วนี่เป็นฟืนเป็นไฟ เป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสหรือเป็นพระก็ตามแก้มันมาได้มันฟัดมันเหวี่ยงเราหัวฟัดหัวแฝงบางทีน้ำตาลวกบนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้เราก็เคยมาเล่าพี่น้องหลายฟังนี่เวลากิเลสมันหนาม มันก็บีบหัวเราอย่างนี้แหละบีบหัวเราทีนี้ฟัดกันไปฟัดกันมาด้วย การต่อสู้เพื่อเอามรรคเอาผลสิ่งเหล่านั้นก็สู้เราไม่ได้เขาก็จางไปจางไปปรากฏขึ้นมาบาปหรือบุญแพร่ขึ้นมาในหัวใจรู้ทันทีทันทีเลยนั่นเห็นไหมล่ะแต่ก่อนมันก็ไม่เข้าใจเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์ทีนี้เวลามันแยบขึ้นมาตรงไหนที่หัวใจเพราะใจมันสว่างจ้าขึ้นมาแล้วนี่ พออะไรแยบขึ้นมามันจะรู้ทันทีนี่เหมือนเราตาสว่างอยู่นี่แหละอะไรผ่านตามันเห็นถ้าตาบอดมีกี่หมื่นกี่แสนตามันก็บอดด้วยกันไม่เห็นด้วยกันทั้งนั้นล่ะถ้าตาบอดเพียงตาเดียวมันก็เห็นอันนี้ใจเมื่อมันสว่างขึ้นด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วมันก็มองเห็นบาปเห็นบุญขึ้นในใจของตัวเองนี่แหละก่อนอื่นนะ พอมองเห็นนี่แล้วเรื่องนรกสวรรค์เมื่อมันจ้าขึ้นไปแล้ว มันจะปิดได้ยังไงอยู่ที่ไหนมันเห็นหมดนี่พระพุทธเจ้าไม่เห็นสวรรค์มาสอนโลกได้ยังไงท่านเห็นแล้วประจักษ์ชัดเจนทั้งบาปทั้งบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเห็นหมดแล้วด้วยความกระจ่างแจ้งเรียกว่าโลกวิทูจึงนำมาสอนโลกเราทั้งหลายยังถือเป็นของเล่นๆอยู่เหลือถือว่ากิเลสตัณหาเป็นของดีของเลิศของเหลือหรือถึงได้วิ่งตามมันตามมันจนไม่มองดูความเป็นความตายความดีความชั่วของตัวเองแล้วมันจะไปลงนรกหลุมไหนล่ะ พิจารณาที่ตัดสินใจซะตั้งแต่บัดนี้เราอย่าเอากิเลสมาอวดมาหยิ่งต่อธรรมนะเราจะจมไม่มีวันฟื้นใครเอากิเลสตัณหามาเย่อหยิ่งต่อธรรมอวดดีต่อธรรมแล้วผู้นั้นจะจมไปตลอดถ้าใครว่าเห็นธรรมเป็นธรรมกิเลสเป็นกิเลสแล้วผู้นั้นจะแยกระหว่างกิเลสกับธรรมออกจากใจแล้วจะมีทางเล็ดลอดไปได้หลุดพ้นไปได้ไม่สงสัยนี่เรียกว่าผู้มีธรรม ถ้าผู้ไม่มีธรรมแล้วไม่มีคำว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีมีแต่ความทะเยอทะยานเรื่องการฉกการลักการปล้นการยี่การทำความชั่วช้าละมกเต็มตัวของบุคคลคนนั้นเพราะเขาไม่มีบาปมีบุญในความรู้สึกของเขามีแต่ความชั่วช้าละมกเต็มหัวใจตายแล้วจม ไม่มีใครจะมีอำนาจบาทหลวงยิ่งกว่าธรรมยิ่งกว่ากรรมนะกรรมดีกรรมชั่วมีอำนาจใหญ่